เลี้ยงฉลองเจอหน้ากันครบในรอบสามปี กินฟันดูต้นตำรับของอาหารสวิสการทำเค้กกับคุณย่าด้วยสูตรจากแอฟริกา
สนุกกับ
Hello everybody, welcome back to our channel. Today we're gonna make a chocolate cake with our beautiful grandma.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พรุ่งนี้จะมีปาร์ตี้กันค่ะ ก็เลยต้องทำเค้กไว้ก่อนล่วงหน้าหนึ่งคืน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันค่ะ ขั้นแรกนะคะ เนยกับน้ำตาลผสมกันให้ละลายค่ะ ตีให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
จากนั้นใส่ไข่สองใบ
และก็ตีผสมให้เข้ากันดีนะคะ แต่ว่าเราใส่น้ำอุ่นลงไปในอ่างด้วยนะคะ เพราะว่าเนยเราแข็งนิดหน่อยค่ะ น้ำอุ่นจะช่วยให้เนยอ่อนตัวเร็วขึ้นค่ะ ตอนนี้พอละลายดีเข้ากันได้ดีนะคะ ก็ปล่อยทิ้งน้ำในซิงค์ไปเลยค่ะ
สองช้อนโต๊ะผงช็อกโกแลต
เต้นเต้นสนุกจะกินเค้กคึกคึก
เต้นเอาใจคุณย่า
จากนั้นก็ใส่ผงโกโก้ชนิดขมไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่ถั่วป่นหน่อยๆไปอีกหนึ่งร้อยกรัมค่ะ จะเป็นถั่วอะไรที่เรามีก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ แต่ของแม่น้องใช้เฮเซลนัทค่ะ แม่ช่างถั่วได้ดีใจ พี่ฟิน ต่อด้วยนมจืดหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พี่ลีก็ไม่ได้ทำนะคะ ดีแต่สังเกตการค่ะ สองร้อยห้าสิบกรัม แป้งอเนกประสงค์ค่ะ แป้งนี่ถ้าเราชั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเนี่ยร่อนให้มันละเอียดละเอียดค่ะ จะได้ผสมกันง่ายและเนื้อก็จะเนียนขึ้นนะคะ ประหยัดเวลาในการทำค่ะ เวลากินก็จะนุ่มนวล จากนั้นก็ใส่น้ำมันที่ถาดนะคะ ต่อด้วยต่อด้วยแป้งอเนกประสงค์เนี่ยค่ะ ทำให้ทั่วถาดนะคะ จะได้ไม่ติดจากนั้นก็เปิดเตาอบนะคะ
ถาดค่ะ
อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เซลเซียส แล้วก็ทำการอบอีก สี่สิบห้า นาทีค่ะ เราก็หยุดเค้กไว้เท่านี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่อยทำครีมต่อค่ะ ส่วนแม่น้องก็หน้าที่หลักค่ะ เก็บกวาดล้างนะคะ หลังจากที่เขาทำกันค่ะ วันนี้คุณย่าก็ทำซอสเซสนะคะ ใส่ชีสค่ะ แล้วก็หัวหอมซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ รวมถึงน้ำสลัดสูตรพิเศษของคุณย่าด้วยค่ะ ทำให้แม่น้องทานค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณย่า ส่วนพี่ฟินพี่คายแม่น้องก็ทำไข่ต้มกับสลัดให้ทานค่ะ เพราะมื้อเย็นเราไม่ค่อยทานกันเยอะค่ะ เพราะว่าเรากินกันมาทั้งวันแล้วค่ะ ผักสลัดอันนี้นะคะที่แม่น้องไปช็อปมาค่ะ คืออร่อยมากๆเลยที่อเมริกาไม่มีขายค่ะ
อร่อยมากมาก
มินิลากวนสลัดค่ะ ก็กินกันอย่างเมามันนะคะ เอาเขียวๆส้มๆใส่ไปในท้องกันบ้างปู่ก็ซื้อช็อกโกแลตมาให้ทานนะคะ
คุณค่ะ
รสชาติจะคล้ายๆคิทแคทกับบ้านเราอะค่ะ ดูลีลาการหักช็อกโกแลตโชะนี่โชะนี่ แต่จะอร่อยกว่าคิทแคทประมาณ ห้าสิบ เท่าค่ะ เพราะมันจะกรอบกว่าค่ะ
หนึ่งวันต่อมา
ง่วนกันทุกคนเลยค่ะ วันนี้พี่ฟินก็ช่วย daddy จัดโต๊ะนะคะ ส่วนวันพิเศษอย่างนี้นะคะ ก็ต้องเชฟมือหนึ่งเลยค่ะ คุณปู่ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญและช่ำชองเรื่องการทำอาหารนะคะ ก็เป็นคนจัดเตรียมเนื้อแล้วก็หั่นสไลด์ แล้วก็จะเป็นคนทำน้ำซอสด้วยค่ะ อาหารของคุณปู่นะคะ คือจะอร่อยมาก ต้องแบบงานพิเศษจริงๆ ฮีถึงจะแสดงฝีมือค่ะ ส่วนแม่น้องก็ทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะคะ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆค่ะ ถ่ายทั่วเลยใครจะทำอะไรตรงไหนอย่างไรนะคะ แม่น้องเก็บภาพหมดเลยค่ะ นี้คุณปู่ก็หันมาทำซอสแล้วนะคะ หลังจากคุณปู่ทำเสร็จนะคะ ก็ตาคุณย่าแล้วค่ะ จัดเลยค่ะ ทำไส้ครีมของช็อกโกแลตเค้กนะคะ ก็ตีคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้ดีนะคะ หลังจากผสมกันเสร็จแล้วจนเนื้อเนียนนะคะ ก็มาทำการหั่นครึ่งเค้กค่ะ เพื่อจะเอาครีมใส่ตรงกลางนะคะ คุณย่าก็ใช้วิธีแบบโบราณค่ะ โดยการใช้เชือกนะคะ รัดตรงกลางแล้วก็ดึงออกมาให้ เค้กมันขาดนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยค่ะ
Wait, do I, can I do this?
See, me? It's delicious, eh?
อร่อยมากมาก
จากนั้นก็จัดเลยค่ะ ใส่ครีมตรงกลางนะคะ โอ้โห พี่ฟินพี่คายน้ำลายเกือบจะไหลแล้วค่ะ จะทนไม่ไหวอยู่แล้ว
You wanna lick that?
Yeah, I want to lick that.
Careful. No, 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 no.
Oh no, not it.
Just
ได้เลียไม้พาย สมใจปรารถนาฮีแล้ว
It should, this cream should
รอมาตั้งแต่เมื่อคืน
It has to be, it's not that easy. Oops. So now we are
ตู้เย็นเต็มค่ะ ของเยอะจัดก็เลยต้องเอามาข้างนอกใช้ตู้เย็นธรรมชาติค่ะ แหมเค้กได้สูดอากาศบริสุทธิ์ จากนั้นคุณย่าก็มาทำผักต่อนะคะ เพื่อเป็นเครื่องเคียงกินกับฟันดูค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำซุปนะคะ แม่น้องจะเขียนสูตรการทำน้ำซุปไว้ที่ description ข้างล่างนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะสนใจทำทานค่ะ และก็สูตรน้ำซอสสามแบบนี้ด้วยนะคะ แม่น้องจะเขียนส่วนผสมไว้เช่นเดียวกันค่ะ น้ำซอสแบบนี้นะคะ มันก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ แต่แค่ไม่เผ็ดเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าอยากทานเผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกลงไปได้เลยค่ะ ครั้งแรกนะคะที่แม่น้องเห็นน้ำซุปแล้วก็เนื้อเรียงรายขนาดนี้นะคะ แม่น้องนี่นึกถึงจิ้มจุ่มจุ่มจิ้มจิ้มจุ่ม <laughs> แถวบ้านเราเลยค่ะ กะอยากจะทำน้ำจิ้มกินเองแบบแซ่บๆเอาให้สะใจเลยนะคะ แต่ว่านึกไปนึกมาก็มาถึงสวิสและดูซิว่าเขากินกันแบบไหนนะคะ เพราะแม่น้องเชื่อว่าวัฒนธรรมและการกินของทุกชาตินะคะ เป็นอะไรที่สวยงามและอร่อยอร่อยแตกต่างกันไปแน่นอนเลยค่ะ แต่จริงๆก็ไม่ผิดหวังนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ อร่อยแบบไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะคะ วิธีการกินนะคะก็คือแบบจิ้มจุ่มบ้านเราเลยอะค่ะ เพียงแต่ใช้เหล็กแท่งอย่างนี้นะคะ จิ้มเนื้อไปจุ่มค่ะ ให้มันสุกนะคะ แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็มีผักต่างๆนะคะ ผักลวกต่างๆ เป็นเครื่องเคียงค่ะ แค่นี้ละค่ะ อร่อยเลย แต่พี่ฟินพี่คายนี่เงียบขรึมมากเลยค่ะ กินไม่เป็น <laughs> เพราะว่าพี่ฟินพี่คายนะคะ เขาไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ค่ะ เขาชอบทานไข่กับปลาค่ะ ทานเสร็จแล้วค่ะ ได้เวลาที่สองหนุ่มกระดีกระดาอีกรอบค่ะ เพื่อจะได้ทานเค้กนะคะ รอมานาน ผิดจังหวะไปหน่อยค่ะ เอาเค้กไปไว้ข้างนอกนานไปนิดนึง แข็งดงเลยค่ะ เป็นเค้กแข็งๆเลยค่ะ แต่พี่ฟินพี่คายไม่สนใจอะชอบ ก็เมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้านะคะ ที่พี่ฟินกับพี่คายทำเค้กกับคุณย่านะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาทานแล้วค่ะ น่าทานมากเลย แต่พี่ฟินเขาทานไปสองชิ้นแล้ว แล้วก็พี่ชะพี่คายชิ้นครึ่งใช่ไหมลูก อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆ
ยะ
Yeah.
ยะ แล้วก็ทำ homemade cream ด้วยค่ะ ไหนลองมาทานสิ อันนี้เป็นเค้กที่พิเศษที่สุด อืม ไม่หวานมากค่ะ อร่อยมากเลย สูตรคุณย่าเนี่ย และเดี๋ยวน้องจะทิ้งสูตรไว้ในเว็บไซต์ด้วยนะคะ เขาทำมาจากแบบ สมุดเรียน เป็นสูตรแบบ แปดสิบ ปีแล้วค่ะ หนังสือคือแบบเก่ามากขาดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่คุณย่า อายุ สิบหก เขาไปเรียนทำเค้กแล้วก็เขาก็มี <laughs> เขาก็มีหนังสือให้ ค่ะ ขอตัวทานก่อนนะคะ คนอยู่เต็มบ้านเลย อืม อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนที่ช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสดชื่นนะคะ และเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่นะคะ แม่น้องจะทิ้งคลิปร่วมสนุกกับทางช่องไว้ที่หัวมุมด้านขวานะคะ คลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก ที่รับชม สวัสดีครับ.